นารูโตะอย่างอ่อนโยนลูบใบหน้าและร่างกายเล็กๆของนารูโตะด้วยแก้มของเธอเบาๆไม่นานก่อนที่พวกเขาจะทิ้งพ่อและลูกชายไว้ข้างหลังตอนนี้หัวใจของคุชินะเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและเธอก็รักที่จะกอดนารูโตะเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกัน นารูโตะทำได้แค่รีบเท่านั้นตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องไห้ตอนนี้ไม่มีนิ้วทองเมื่อฉันข้ามไปเหรออัญญประกาศเดียวในทางกลับกันมินาโตะดูฉากนี้อยู่อ่าน .com กำหมัดแน่นดวงตาคมกริบเทียนลู่ช่วยดูแลคุณที่นี่ฉันจะดูแลเรื่องข้างนอกให้เองใช่เทียนแอลยูที่ถอยกลับไปที่ประตูห้องไม่พูดมากและไม่รบกวนครอบครัว3คน มินาโตะเดินออกจากห้องนอนใส่กระเป๋านินจาสวมเสื้อคลุมโฮคาเงะยูเชนรัดหน้าผากของนินจาโคโนฮะและรับเสียงฟ้าร้องพิเศษคุนาอิและโบกเสื้อคลุมด้วยเสียงล่าสัตว์เขาจะต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านในฐานะโฮคาเงะของโคโนฮะเทียนแอลยูมองไปที่ตัวละครทั้ง5เฟิร์สโฮคาเงะบนหลังของมินาโตะและที่ด้านหลังที่มั่นคงเธอรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจว่าผู้ชายคนนี้จะไม่มีวันแพ้ไม่กี่วินาทีต่อมาอายแชโดว์สีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของโหมดเซียนก็ปรากฏขึ้นบนดวงตาของมินาโตะอีกครั้งและเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าฉันจะกลับมาทันทีอัญญประกาศคู่รุ่นที่4จะมาเร็วๆนี้เดี๋ยวขับก้าวหางออกจากหมู่บ้านในเวลานี้หมู่บ้านโคโนฮะสว่างไสวและพลเรือนก็ถอยกลับไปที่ที่พักพิงอย่างเป็นระเบียบภายใต้การจัดการของนินจารวมถึงคาคาชิมาเตไคยูฮิฮองและนินจารุ่นเยาว์คนอื่นๆและนินจาที่มีอายุมากกว่าให้เหตุผลก็คือไม่ใช่เวลาที่คนรุ่นของคุณต้องตายการต่อสู้กับนายเทลเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากพวกเขาต้องปกป้องอนาคตของโคโนฮะนี่อาจเป็นเจตจำนงแห่งไฟที่ซันไดมูมักจะพูดถึงหางทั้ง9ซึ่งควบคุมโดยดวงตาของวงล้อเขียนของโอบิโตะเคลื่อนไปข้างหน้าทีละขั้นไปยังใจกลางโคโนฮะและโบกหางเพื่อสร้างความหายนะนินจาช้างได้ปล่อยนินจาต่างๆเช่นทางหนีไฟทางหนีลมและอื่นๆกับเก้าหางเป็นชุดพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อลดความเร็วของเก้าหาง เก้าหางคำรามเงยหน้าขึ้นและเปิดปากของเขาจักระที่น่าสะพรึงกลัวรวมตัวกันเป็นทรงกลมสีม่วงเข้มจากนั้นพ่นมันอย่างดุเดือดไปทางหินโฮคาเงะบทที่4การปิดล้อมคิงคองหลังจากมินาโตะจากไปเทียนแอลยูก็ถอยกลับไปที่ประตูเพื่อปกป้องและมีเพียงคูชิน่าเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ในห้องที่ถือนารูโตะและสะอื้นให้เบาๆพูดประโยคต่อไปราวกับว่าเธอต้องการจบชีวิตทั้งหมดของเธอ นารูโตะมองเธอด้วยดวงตาเบิกกว้างพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาทำได้เพียงพูดพยางค์ที่ไม่มีความหมายของว้าวว้าวว้าวไม่กี่นาทีต่อมานารูโตะได้ยินเสียงปังอันดังเดาว่าพ่อของเขาใช้เวลาและบาเรียอวกาศเพื่อขนหยกสัตว์หางเข้าไปในภูเขา ไม่กี่นาทีต่อมามินาโตะก็กลับบ้านอีกครั้งดูเหนื่อยเล็กน้อยเขาหยิบคุชินะด้วยมือข้างหนึ่งและอีกมือหนึ่งนารูโตะไปกันเถอะหลังจากพูดแล้วเขาก็เปิดเทคนิค Flying Thunder God อีกครั้ง นารูโตะรู้สึกเพียงว่าดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าเขามาที่อื่นและจิ้งจอกตัวใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลก็เด่นชัดเป็นพิเศษดูเหมือนว่าพี่ทูจะได้รับการศึกษานี่คงเป็นที่ที่เก้าหางถูกผนึกไว้และเป็นสถานที่ที่คู่สามีภรรยามินาโตะเสียชีวิตในการต่อสู้ในหนังสือต้นฉบับในเวลานี้โฮคาเงะซารุโตบิฮิดเด้นทั้ง3รุ่นกำลังเดินทางมามินาโตะกล่าวว่าฉันมาที่นี่เพื่อเปิดบาเรียโชคดีที่ฉันได้ฝึกฝนความเป็นอมตะอย่างดีในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเพื่อที่จะได้พบกับนารูโตะไม่อย่างนั้นจักระอาจไม่สามารถรองรับมันได้ฉันทนได้สักพักเมื่อพูดอย่างนั้นคุชินะก็กัดริมฝีปากของเธอและโซ่สีทอง5เส้นยื่นออกมาจากด้านหลังเธอชนรอบแขนขาลำตัวและหางของเก้าหางแน่น คิงคองปิดล้อมพลังพิเศษของสายเลือดของตระกูลวอเทคสามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีและการผนึกและเป็นการดีเป็นพิเศษในการปราบปรามสัตว์หางคุชินะมักจะอาศัยกลอุบายนี้คุชินะยังคงเชื่องเก้าหางตอนนี้พลังที่ปะทุขึ้นในช่วงเวลาวิกฤตก็มีพลังไม่แพ้กันและนายเทลแทบจะไม่เคลื่อนไหวหลังจากการโจมตี หลังจากนั้นนารูโตะก็เห็นว่าทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันถูกต้องมันเป็นการทะเลาะวิวาท คุชินะคิดว่าเธอควรลากเก้าหางให้ตายด้วยกันเพื่อที่หางทั้งเก้าจะฟื้นคืนชีพหลังจากผ่านไป 2-3 ปีและโคโนฮะมีเวลามากพอที่จะเตรียมตัวแล้วจึงจับเก้าหางอีกครั้ง มินาโตะคิดว่าการสูญเสียโคโนฮะเก้าหางนั้นอันตรายมากการทรงตัวของสัตว์หางเสียสมดุลและหมู่บ้านชิโนบิอื่นๆอาจใช้โอกาสนี้โจมตีโคโนฮะให้นารูโตะกลายเป็นกำลังหลักมนุษย์คนใหม่ แต่คุชินะเข้าใจว่าการเป็นกำลังหลักของมนุษย์นั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตในกระบวนการผนึกแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแต่ก็หมายถึงการถูกโดดเดี่ยวหวาดกลัวและไม่แยแสเธอเองก็รู้สึกแบบนี้เลยทนไม่ได้ที่จะให้ลูกชายเจอแบบนี้อีกนั่นคือลูกของเราเอง มินาโตะยืนกรานในความคิดเห็นของเขาเองเขาเชื่อว่านารูโตะอาจเป็นบุตรแห่งโชคชะตาที่คุณจิรายะกล่าวถ้าเขาสามารถเปลี่ยนโลกของนินจาได้นารูโตะจะอยู่รอดและกลายเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนในฐานะผู้ปกครองคุณควรเชื่อใจลูกชายของคุณ ในฐานะบุคคลที่เกี่ยวข้องแน่นอนว่านารูโตะรู้สึกว่าเขาสามารถอยู่รอดได้ดีสำหรับการโดดเดี่ยวหรือบางสิ่งบางอย่างโคโนฮาทเวลเซียวเกียงและนินจาอื่นๆที่มีความรู้บางอย่างไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลยส่วนพวกสามัญชนและมังกรให้พวกมันมาเถอะฉันไม่อยู่ใน RMB แล้วทุกคนจะชอบได้ยังไงทั้งหมดนี้มีไว้ใช้ในภายหลังสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คืออย่าให้พ่อใช้พวกผีปอบเพื่อผนึกพวกมันมันจะฆ่าคนและถ้าเก้าหางถูกผนึกกลับตอนนี้แม่ก็มีโอกาสสูงที่จะรอดนารูโตะกำลังครุ่นคิดอยู่ที่นี่แต่มินาโตะเริ่มลงมือแล้ว ในที่สุดเขาก็เกลี้ยกล่อมคุชินะฉันจะรวมจักระที่เหลืออยู่ของคุณไว้ในผนึกซุบซิบและผนึกไว้ในร่างของนารูโตะเพื่อที่เมื่อนารูโตะโตขึ้นฉันจะได้พบเขาอีกครั้งและฉันสามารถทำได้สิ่งเดียวคือพวกปอบถูกผนึกแต่ถ้าคุณใช้เคล็ดลับนั้นคุณจะฉันรู้ฉันก็จะตายเหมือนกันแต่ในฐานะสามีและพ่อมินาโตะวางนารูโตะลงและเริ่มผนึก ว้าวนารูโตะเอื้อมมือออกไปอย่างกังวลใจในเวลานี้พยายามจะหยุดเขาอย่างสิ้นหวังนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วในช่วงเวลาวิกฤตโซ่สีทองเส้นบางยื่นออกมาจากหลังนารูโตะและมัดมือของมินาโตะที่ผูกผนึกไว้นารูโตะ2มินาโตะและคุชินะอุทานพร้อมกันหลังจากตกใจอยู่ครู่หนึ่งคุชินะก็หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่ามินาโตะนารูโตะไม่อยากจากคุณไปให้ฉันมานารูโตะเองก็ตะลึงคิงคองปิดล้อมนี่เป็นบัญชีปลั๊กอินหรือไม่ในกรณีนี้ความคิดของนารูโตะสั่นคลอนโซ่สีทองบางทองบางสี่เส้นออกมาจากด้านหลังและยิงไปที่เก้าหางโดยตรงหนึ่งในนั้นติดกรงเล็บด้านหน้าทั้งสองของเก้าหางและอีกอันติดกรงเล็บหลังทั้งสองไว้ด้วยกันคนหนึ่งมัดปากไว้แน่นคนสุดท้ายพยายามผูกหางทั้งเก้าไว้ด้วยกัน คุชินะไม่ต้องแปลกใจเลยรีบใช้โซ่ร่วมมือกับนารูโตะดังนั้นด้วยความร่วมมือของแม่และลูกเก้าหางจึงล้มลงกับพื้นดังปังเหมือนหมูรอที่จะถูกฆ่าติดปากแน่นยังคงพยายามส่งเสียงคำรามเบาๆดูเหมือนว่านารูโตะจะสืบทอดพรสวรรค์ของคุณมาอย่างดีคุชินะมินาโตะพูดอย่างแผ่วเบาในกรณีนี้ฉันมีความคิดที่อาจทำให้เธออยู่รอดได้เมื่อเห็นว่ามินาโตะเปลี่ยนใจนารูโตะก็คลายโซ่ที่มัดมือพ่อของเขาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณนะนารูโตะมินาโตะหลับตาลงและเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาก็อยู่ในโหมดอมตะแล้วและตรวจสอบสถานการณ์ของคุชินะอย่างที่คาดไว้คุชินะจักระเก้าหางเหลืออยู่ในร่างกายของคุณน้อยลงเรื่อยๆและร่างกายของคุณก็อ่อนแอลงเรื่อยๆถ้าคุณเดาถูกกว่าเมื่อจักระเหล่านี้ถูกใช้หมดคุณจะตายแล้วถ้าเราเติมเต็มจักระเก้าหางให้กับคุณหรือแม้แต่ผนึกเก้าหางเข้าไปในร่างกายคุณโดยตรงล่ะน่ารักนารูโตะอดไม่ได้ที่จะ double click 666เพื่อพ่ออย่างที่คิดไว้แต่ในสถานะปัจจุบันของฉันมันไม่เพียงพอที่จะปราบปรามเก้าหางแม้ว่าตราประทับกลับมามันอาจจบลงด้วยเก้าหางแน่นอนว่าเก้าหางเต็มจะไม่ทำงานแล้วถ้ามันเป็นครึ่งละอัญญประกาศคู่ครึ่งถูกต้องฉันจะใช้นินจาที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันเชี่ยวชาญเพื่อโจมตีเก้าหางคุณและนารูโตะจะใช้โอกาสนี้ในการผนึกหางเก้าหางอย่างละครึ่งเข้าใจแล้วนารูโตะเข้าใจเธอต้องร่วมมือกับแม่เป็นอย่างดีคุชินะยิ้มอย่างนุ่มนวลเธอจะเดิมพันทุกอย่างในการกระทำครั้งต่อไปเธอเชื่อใจสามีของเธอและเธอก็ไว้วางใจกับลูกๆของเขาด้วย นารูโตะพูดว่าอ่ะเพื่อแสดงว่าเขาเข้าใจและส่งโซ่ที่ผูกมือมินาโตะไว้ในสนามรบ มินาโตะเปิดมือขวาของเขาและยกมันขึ้นเหนือศีรษะของเขาและพูดอย่างหนักแน่นฉันได้พัฒนาเคล็ดลับนี้มาเป็นเวลานานแล้วและฉันไม่เคยใช้มันจริงๆและฉันไม่ได้คิดชื่อด้วยซ้ำจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ในการปฏิบัติที่เป็นอมตะนั้นก็มีจริงถ้าคุณสามารถใช้มันได้อย่างมั่นใจการใช้ครั้งแรกนี้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอัญญประกาศคู่ในเวลานี้โฮคาเงะซารุโตบิฮิดเด้นทั้ง3รุ่นยังคงอยู่ระหว่างทางฉันเห็นเม็ดยาเกลียวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นช้าๆที่ฝ่ามือของมินาโตะจากนั้นใบพัดลม4ใบก็ก่อตัวขึ้นรอบๆเม็ดยาหมุนอย่างต่อเนื่องและทำให้เกิดเสียงที่รุนแรง นารุโตะตกตะลึงฉันรู้เคล็ดลับนี้แล้วนี่ไม่ใช่เซียนฟ้าเฟงดันซูเปอร์เจ็ดสไปรัลชูริเคนใช่ไหมน่าทึ่งมากพ่อของฉันคุณใช้เวลาเพียงครึ่งปีในการเสริมสร้างการฝึกฝนศิลปะอมตะคุณได้พัฒนาเคล็ดลับนี้แล้วหรืออย่าปล่อยให้ลูกชายของคุณสับสนไม่ว่านารูโตะจะคิดอะไรอยู่มินาโตะก็ทิ้งท่านี้ไปแล้วและพลังภายใต้โบนัสของอิมมอร์ทัลจุสึก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะทุบนินจุสึขนาดใหญ่นี้ให้เข้าที่หน้าเก้าหางความจริงเป็นไปตามที่เขาคาดไว้อยู่ๆกำลังอ่านชูริเคนเกลียวหยกขนาดใหญ่มากซึ่งเกือบจะใหญ่กว่าหัวของเก้าหางระเบิดที่ประตูของหางทั้งเก้ากลายเป็นเข็มจักระละเอียดนับไม่ถ้วนของคุณลักษณะลมและตัดร่างกายของหางเก้าหางอย่างต่อเนื่อง ใช้ประโยชน์จากมันเดี๋ยวนี้คุชินะและนารุโตะออกแรงร่วมกันโดยใช้เพชรปิดล้อมดึงร่างของเก้าหางราวกับชักเกยอร์โซ่ของชายคนนั้นขาดไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเข้าไปในช่องท้องของคุชินะซึ่งคุชินะกดทับไว้ชั่วคราวด้วยตราประทับที่หักเดิมและอีกครึ่งหนึ่งเข้าไปในท้องของนารูโตะ นารูโตะรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนและเขาก็แทบจะหายใจไม่ออกจากนั้นมินาโตะก็หยิบขึ้นมาและวางไว้บนแท่นบูชาที่เตรียมไว้เพื่อช่วยในการแสดงตราสัญลักษณ์แปดตรี ฉันเห็นมินาโตะจับแมวน้ำสองสามตัวอย่างรวดเร็วจากนั้นวางมือทั้งสองข้างไว้บนท้องของนารูโตะแล้วตะโกนตราประทับซุบซิบเทคนิคการปิดผนึกแบบเกลียวปรากฏขึ้นรอบๆสะดือและนารูโตะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในทันทีจากนั้นจึงหลับสนิท คราวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กกำพร้านารูโตะพอล้ออยหลับไปอย่างสวยงามและคุชินะก็กอดนารูโตะและร้องไห้ด้วยความดีใจเยี่ยมมากฉันสามารถเห็นนารูโตะเติบโตอย่างช้าๆดีมากฉันสามารถอยู่เคียงข้างคุณต่อไปได้มันเยี่ยมมากดีจริงดีจริงเยี่ยมมากมินาโตะที่เหนื่อยล้ากอดภรรยาและลูกๆของเขาเบาๆและถอนหายใจด้วยความโล่งอกฉันคิดว่าในที่สุดฉันก็สามารถถูกมองว่าเป็นพ่อที่มีคุณวุฒิและเป็นสามีที่มีคุณสมบัติตกลงฉันจะช่วยคุณซ่อมแซมตราประทับต่อไปจากนั้นกลับบ้านกันเถอะงั้นกลับบ้านกันเถอะในเวลานี้โฮคาเงะซารุโตบิฮิดเด้นทั้ง3รุ่นยังคงอยู่ระหว่างทางบทที่5หลังภัยพิบัติในที่สุดซันไดก็มาถึงที่เกิดเหตุและพาครอบครัวมินาโตะกลับไปเป็นการส่วนตัวมินาโตะหมดแรงแล้วและเฟยเล่ยอเซินใช้ไม่ได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงต้องเดินกลับพร้อมกับคุชินะ เมื่อเห็นว่ามินาโตะเสร็จสิ้นการผนึกซารุโทบิฮิซังก็โล่งใจและบอกให้มินาโตะพักผ่อนอย่างสงบและจากไปจัดการผลที่ตามมาและตรวจสอบชายสวมหน้ากากลึกลับ ตามรายงานของมินาโตะชายลึกลับรายนี้ถูกยาเซียนจูสไปรัลพิวทุบครึ่งร่างของเขาแต่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุยกเว้นหลุมขนาดใหญ่รวมถึงเลือดด้วย ดูเหมือนว่าเขาใช้พื้นที่นั้นเพื่อหลบหนีหรือเขาถูกผู้สมรู้ร่วมคิดพาตัวไปและเขายังทำความสะอาดร่องรอยขององค์การต่อสู้อีกด้วยซารุโตบิฮิซานบีบหนวดที่คางของเขาคิดว่าศัตรูสามารถทะลุกำแพงโคโนฮะได้อย่างง่ายดายใบหน้าของเขาก็หนักขึ้น อันบูยังคงค้นหาและแจ้งเตือนพื้นที่โดยรอบต่อไปหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้อยู่อาศัยจะได้รับแจ้งในเช้าวันพรุ่งนี้เพื่อยุติการอพยพนอกจากนี้ความเสียหายจะถูกนับโดยเร็วที่สุดใช่ในที่สุดค่ำคืนก็ผ่านไปนกตกลงบนยอดไม้และหวีขนของพวกมันแสงแดดในฤดูใบไม้ร่วงส่องผ่านหน้าต่างของครอบครัวที่กำลังหลับไหลและทารกที่ตื่นขึ้นมาในตอนแรกก็หลั่งน้ำตาปลุกทั้งคู่ให้ตื่น ไม่ใช่ว่านารูโตะจะงมงายและยืนกรานที่จะปลุกพ่อแม่ของเขาแต่นารูโตะทำให้เตียงเปียกเมื่อตอนเป็นเด็กนารูโตะจำไม่ได้ว่าเรื่องนี้มีกี่เรื่องไม่ว่าเขาจะเขินอายแค่ไหนเขาก็ต้องทำอย่างไรก็ตามมินาโตะและภรรยาของเขารีบร้อนจริงๆก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่ยิ้มและช่วยนารูโตะอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วป้อนอาหารให้เขาอีกครั้ง นารูโตะมองพ่อแม่ด้วยดวงตาเบิกกว้างและพบว่าใบหน้าของมินาโตะยังเหนื่อยเล็กน้อยมีสงครามเกิดขึ้นและเขานอนหลับเพียงไม่กี่ชั่วโมงในตอนกลางคืนแต่คุชินะลุกจากเตียงแล้วและเตรียมอาหารเช้าและทำงานบ้านควรจะพูดว่าเขาเป็นสมาชิกของครอบครัววังวนหรือไม่ฉันเพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่ชั่วโมงเมื่อวานนี้และฉันก็ถูกดึงออกจากสัตว์หางทันทีต่อมาฉันพยายามพูดไม่ออกและปรากฏว่าคิงคองปิดล็อกเก้าหางเหมือนสุนัขแล้วผนึกมันกลับเป็นครึ่งหนึ่งของสัตว์เก้าหางใน1ชั่วโมงมันก็มีชีวิตและเตะอีกครั้งง่ายๆนารูโตะคิดเกี่ยวกับมันในที่สุดพ่อแม่ฉันก็รอดฉันไม่รู้ว่าพี่ตู่ถูกพ่อทุบตีจนตายหรือเปล่าและฉันก็ปลุกความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลวอเทคคิงคองบล็อกเฮตอนนี้ผมของฉันเป็นสีเหลืองหรือสีแดงและปราศจากปัญหาของทั้ง3รุ่นฉันควรถูกเรียกว่านารูโตะนารูโตะหรือนารูโตะอูซูมากิเมื่อคิดถึงเรื่องยุ่งๆเหล่านี้นารูโตะก็ค่อยๆหลับไปเด็กก็เป็นแบบนี้นอนเยอะเมื่อวานนารูโตะใช้เงินไปเยอะเด็กไม่ควรใช้การปิดล้อมคิงคอง ในหนังสือต้นฉบับเซียนกลินใช้โซ่เมื่อเขาอายุ15หรือ16ปีในเวลานั้นชคราชาวของเซียนกลินกล่าวว่ามีไพ่หลายใบเขาเกือบจะล้มลงหลังจากผูกชูอียูไว้ครู่หนึ่งใช้เวลาเท่าไรมินาโตะมองดูคุชินะวางนารูโตะที่กำลังหลับอยู่บนเตียงเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างแผ่วเบาแล้วพูดว่างั้นฉันจะออกไปข้างนอกฉันเกรงว่าวันนี้จะมีงานต้องทำอีกมากก็ได้ฉันจะดูแลนารูโตะให้ดีๆคราวนี้ก้าวหางหนีโคโนฮะแพ้ไปมากที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือถนนฝั่งตรงข้ามยิงยั่นถูกทำลายเป็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามเนื่องจากการตอบสนองที่ทันท่วงทีเมื่อเทียบกับต้นฉบับ3ชั่วอายุคนก่อนที่โอบิโตะจะสะกดจิตออกก้าวหางเขาได้รับข่าวและเริ่มอพยพพลเรือนและมีพลเรือนบาดเจ็บเล็กน้อย การบาดเจ็บล้มตายของนินจาก็น้อยลงเช่นกันเป็นมูลค่าการกล่าวขานว่าคากอและเซียวเจิ้นพ่อแม่ของอิรุก้าโชคดีที่รอดมาได้มีเพียงอันบุเท่านั้นที่ฆ่าเมื่อโอบิโตะโจมตีคุชินะและโจนินที่ทำให้ก้าวหางล่าช้า ในฐานะโฮคาเงะรุ่นที่4ของโคโนฮะมินาโตะมีอะไรให้ทำมากมายเมื่อดูรายงานของคน3ชั่วอายุคนในสำนักงานวอเตอร์เกตก็ครุ่นคิดสิ่งต่อไปที่ต้องทำคือจัดให้พลเรือนกลับบ้านและจัดระเบียบผู้คนเพื่อทำความสะอาดซากปรักหักพังและเตรียมการบูรณะใหม่ จัดให้มีการชดเชยผู้ตายพิธีรำลึกจะจัดขึ้นใน3วันนินจาผู้ตายจะถูกจารึกไว้บนแผ่นจารึกในฐานะวีรบุรุษและตำแหน่งที่ว่างของพวกเขาจะต้องได้รับการเติมเต็มด้วย เสริมกำลังการป้องกันโคโนฮะและเขตแดนแห่งแดนอัคคีนอกจากจะเฝ้าระวังสหายของผู้สวมหน้ากากแล้วยังป้องกันมหาอำนาจอื่นๆจากการใช้ประโยชน์จากไฟโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ต้องการเป็นตั้งชื่อไรคาเงะคนที่4และต้องการหาข้ออ้างที่จะเพิ่มชื่อดินแดนแห่งสายลมอยู่เสมอการใช้จ่ายทางทหาร4ชั่วอายุคน ส่งคาคาชิไปปกป้องคุชินะและนารูโตะต่อไปเดิมทีคาคาชิขอให้คาคาชิปกป้องคุชินะระหว่างตั้งครรภ์เพราะเขาต้องการให้เขาได้เห็นการกำเนิดและการกำเนิดชีวิตใหม่เพื่อปัดเป่าความมืดมิดในใจของเขาตอนนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นฉันไม่รู้ว่าเด็กคนนี้จะได้รับผลกระทบหรือไม่ปล่อยให้เขาทำงานต่อไปในขณะนี้ อุปสรรคในการรับรู้ของโคโนฮะต้องได้รับการปรับปรุงคราวนี้ศัตรูบุกเข้ามาอย่างเงียบๆและก้าวหางถูกส่งไปที่ใจกลางหมู่บ้านหากศัตรูทำการเคลื่อนไหวดังกล่าวในระหว่างสงครามผลที่ตามมาจะเป็นไปไม่ได้นายอยู่ในความดูแลของฉันเรียนไร่มนสำหรับอุจิวะคราวนี้ผู้คุมมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและอพยพประชาชนเป็นเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มการเฝ้าระวังแต่ที่ปรึกษาอาจไม่เห็นด้วยเมื่อควบคุมหางทั้ง9ได้วงล้อเขียน2ล้อก็ใหญ่มากตาเกือบทุกคนคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับอุจิวะแล้วคุยกับพี่ใหญ่ฟุยให้ดีความขัดแย้งระหว่างครอบครัวอุจิวะและหมู่บ้านจะต้องได้รับการแก้ไข จุลภาคมินาโตะเซ็นเอกสารอย่างรวดเร็วทีละฉบับและออกคำสั่งทีละคำสั่งและโคโนฮะก็ทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อน ดงดงดงหลังจากจัดการเรื่องสำคัญแล้วประตูสำนักงานก็ถูกเคาะ กรุณาเข้ามามินาโตะเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าประตูถูกขอลักกระเปิดออกจากนั้นซารุโทบิฮิซังชิมุระดันโซชุนโคฮารุและมิโตะโทมอนก็เข้ามาและรวบรวมบอร์ดทั้ง4แห่งโคโนฮะ มินาโตะวางเอกสารในมือลงแล้วถามว่าสามชั่วอายุคนมีผู้อาวุโส3คนคุณเป็นใครซันไดเป็นผู้นำและกล่าวว่าเรามาที่นี่เพื่ออธิบายให้สาธารณชนทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ท้ายที่สุดแล้วบางสิ่งจำเป็นต้องเก็บเป็นความลับและไม่เหมาะสำหรับการเปิดเผยพลเรือนจำนวนมากและเกนินไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรนจูลี่คืออะไรในเวลานี้ทั้งสี่หลุมไม่รู้ว่านารูโตะเป็นเรื่องของมนุษย์จูลี่เนื่องจากคุชินะยังมีชีวิตอยู่พวกเขาจึงถือว่าเก้าหางถูกผนึกไว้และกลับสู่ร่างของคุชินะท้ายที่สุดสัตว์หางก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเพื่อปกปิดความจริงที่ว่ามันเหลือเชื่อเกินไปและมินาโตะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเปิดเผยตัวตนของนารูโตะหรือไม่ดังนั้นเขาจึงยังไม่ได้บอกพวกเขา มินาโตะขมวดคิ้วและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพูดว่าฉันอยากจะขอโทษต่อสาธารณชนที่ก่อให้เกิดความสูญเสียเช่นนี้ในท้ายที่สุดมันเป็นการละเลยหน้าที่ของฉันในฐานะโฮคาเงะที่ฉันไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ในทันทีรุ่นที่3สูบบุหรี่และพ่นควันไม่แทนที่จะขอโทษฉันคิดว่าโคโนฮะต้องการฮีโร่และตอนนี้ผู้คนต้องการฮีโร่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในฐานะโฮคาเงะคุณควรเป็นฮีโร่ที่ผนึกเก้าหางยูยูอานะว่าคอมและที่จริงแล้วคุณผนึกเก้าหางไว้โคฮารุและมิโตะโทมอนจะเข้านอนก็พยักหน้าเห็นด้วย มีเพียงแดนโซ่เท่านั้นที่แสดงความไม่พอใจแต่เขารู้สึกไม่พอใจกับคำว่ามินาโตะคือโฮคาเงะจากคนทั้ง3รุ่นดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพ่นเสียงและจากไป เป็นผลให้มีข้อความแพร่กระจายในหมู่ชาวบ้านโคโนฮะในวันนั้นเมื่อคืนนี้จิ้งจอกปีศาจเก้าหางอยู่ในความโกลาหลนารูโตะคลื่นที่4เฟ้งมินาโตะได้สั่งการอพยพประชาชนอย่างเด็ดขาดและนินจาหลายคนพยายามอย่างยิ่งที่จะซื้อเวลาและคุชินะภรรยาคนที่4ของนารูโตะให้กำเนิดลูกในคืนนั้นโดยไม่คำนึงถึงความอ่อนแอทางร่างกายเขาได้ร่วมมือกับ4ชั่วอายุคนของโฮคาเงะและเก้าหางเพื่อต่อสู้และในที่สุดก็ผนึกมันไว้และช่วยหมู่บ้านโคโนฮะไว้ในช่วงเวลาหนึ่งความนิยมของคู่รักสี่รุ่นเพิ่มสูงขึ้นและพวกเขาถูกเรียกว่าคู่รักฮีโร่และลูกชายของพวกเขาก็กลายเป็นลูกชายของวีรบุรุษด้วย หลังจากที่นารูโตะได้ยินข่าวจากพ่อแม่ของเขาเขาก็บ่นในใจเงียบๆว่าคู่รักฮีโร่เรียกอะไรให้เรียกพวกเขาว่าตำนานจิ้งจอกและวีรบุรุษจุดจุลภาคจุลภาค3วันต่อมาท้องฟ้ามืดครึ้มและฝนตกปรอยๆผู้คนในชุดไว้ทุกข์และดอกไม้สีขาวชูร่มและไปที่อนุสาวรีย์ คุชินะยังหามนารูโตะออกข้างๆร่มมีปลาตาที่ตายแล้วผมสีขาวสวมหน้ากากอยู่ด้วยคุชินะซึ่งปกติจะเต็มไปด้วยพลังมีการแสดงออกที่จริงจังผิดปกติในวันนี้ วอเตอร์เกตได้เริ่มดำเนินการก่อนกำหนดแล้วและบริการที่ระลึกในวันนี้มีเขาเป็นประธานในพิธีนอกจากญาติของผู้ตายแล้วตัวแทนจากครอบครัวใหญ่ก็จะเข้าร่วมด้วยและยังมีคนที่เต็มใจไว้อาลัยฮีโร่ด้วย นารูโตะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งของฉากนั้นในอ้อมแขนของคุชินะและฟังเสียงร้องโหยหวนของผู้คนและในที่สุดก็มีความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับโลกที่โหดร้ายนี้ไม่มีการขาดแคลนการต่อสู้ที่นี่และมีคนตายมากมายที่นี่เสมอจะมีโศกนาฏกรรมทุกประเภทที่นี่และที่นี่ไม่ใช่สวนดอกไม้ที่ฉันชอบอีกต่อไปวันที่ 10 พฤศจิกายนพ.ศ. ศาลา 2491 โคโนฮะเป็นเวลา1เดือนนับตั้งแต่การสิ้นสุดของกบฏเก้าหางหมู่บ้านค่อยๆฟื้นความสงบกลับคืนมาเมื่อผู้คนพูดถึงจิ้งจอกปีศาจเก้าหางหลังรับประทานอาหารพวกเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัวอีกต่อไปแต่มีตาสีชั่วอายุคนในอย่ากลัวความสงบ เป็นเวลา1เดือนที่นารูโตะคุ้นเคยกับสถานะปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ทุกวันที่เขาตื่นขึ้นเขาจะกินเมื่อเขาอิ่มแล้วเขาจะมองไปรอบๆด้วยตาเบิกกว้างแล้วฟังพ่อแม่ของเขาพูดถึงเรื่องต่างๆหรือถูกบังคับให้ยอมรับบางสิ่งชายหนุ่มรูปงามยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเห็นแม่และลูกชายเล่นกัน ปกติคุชินะจะออกไปซื้อผักกับนารูโตะด้วย ระหว่างทางเขามักจะได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านโคโนฮะเสมอ แน่นอนว่ามันไม่ใช่คำหยาบส่วนใหญ่ชื่นชมและยกย่องนารูโตะได้ยินเสมอคำพูดอย่างทรงพลัง และฮีโร่เรื่องซุบซิบเบื้องหลังมักได้ยินจากคู่กรณีว่าเป็นทักษะที่ไม่โต้ตอบของชาวโคโนฮะ และสิ่งที่ดีก็ไม่มีข้อยกเว้นคุชินะไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก เนื่องจากเมื่อกูซี่เดินเขาจะหยุดและทักทายด้วยรอยยิ้มเมื่อพบคนรู้จัก นารูโตะได้รู้จักภรรยาของนาราอากิมิจิและครอบครัวอื่นๆอย่างช้าๆรวมทั้งอุจิวะมิโคโตะเพื่อนสนิทของแม่ของเขาด้วยแต่น่าเสียดายที่เขาไม่เห็นซาสึเกะในวันงานรำลึกฉันเห็นแต่เด็กที่สงสัยว่าเป็นซาสึเกะและถูกเด็กผู้ชายอายุ 5-6 ขวบน่าจะเป็นอิทาจิจับไว้ เดิมทีนารูโตะคิดว่าด้วยบุคลิกของคุชินะมินาโตะจะต้องเป็นคนรับผิดชอบในการทำอาหารที่บ้านโดยไม่คาดคิดคุชินะที่ไร้กังวลและฉุนเฉียวก็เป็นภรรยาและแม่ที่ดีที่บ้านโดยไม่คาดคิดสำหรับอาหารเช้าเขาจะช่วยจัดระเบียบคอเสื้อก่อนออกไปข้างนอกเมื่อมินาโตะกลับจากเลิกงานเขาก็ทักทายอย่างอ่อนโยนแล้วนำอาหารไปที่โต๊ะขณะที่มินาโตะยิ้มและลูบหัวนารูโตะ สิ่งเดียวที่สามารถพูดได้ว่าอยู่บนยอดไม้แข็งก็คือวันหนึ่งก่อนอาหารเย็นคาคาชิอายุ 14 ปีถูกนำตัวผ่านหน้าต่างและโยนเข้าไปในห้องนั่งเล่นแล้วสั่งให้เขาล้างมือและกินนารูโตะมองดูอย่างเพลิดเพลินและท่าทางมึนงงของคาคาชิก็น่ารักมาก แน่นอนคาคาชิไม่ใช่คนสบายๆแบบนั้นบอกไม่ได้หรือว่าให้เข้ามากินแล้วเข้าไปข้างในไม่อยากเสียหน้าเลยพยายามดิ้นรนเมื่อโดนคุชินะดึงวันรุ่งขึ้นและจากนั้นเขาถูกตีด้วยทองคำโซ่ถูกมัดเป็นเกลียว วันที่3คาคาชิเรียนรู้ที่จะฉลาดถ้าไม่สามารถยั่วได้ก็ซ่อนไม่ได้หรือฉันยอมให้แอนบุทำงานเพื่อซ่อนตัวเองจากนั้นฉันก็เห็นคุชินะหลับตาลงและสัมผัสได้ถึงมันและยังกระโดดออกไปนอกหน้าต่างเพื่อค้นหามันอย่างแม่นยำคาคาชิเอามันกลับมาอีกครั้ง วันที่4และวันที่5หลังจากนั้นคาคาชิขัดขืนหลายครั้งไม่เป็นผลสุดท้ายก็ต้องเคาะประตูเข้าบ้านเองทันทีที่ถึงเวลาอาหารเย็น ส่วนหน้าและอื่นๆคุณต้องการหน้าแบบไหนเวลาใส่หน้ากากตรงกันข้ามเวลาเห็นผมสีแดงของนายหญิงก็ไม่ได้ที่จะทำหน้าแบบนั้นว่าแล้วนายหญิงการทำอาหารค่อนข้างอร่อยคาคาชิคิดอย่างลังเล แน่นอนว่าสิ่งนี้ทำโดยมินาโตะสั่งคุชินะมินาโตะรู้สึกว่าการปล่อยให้คาคาชิอยู่ในอันบุจะมีแต่เติมความมืดมิดในหัวใจของคาคาชิเท่านั้นอาจเป็นเพียงตัวละครลอตเต้ที่ไร้กังวลอย่างโอบิโต้เท่านั้นที่สามารถแพร่เชื้อคาคาชิได้เล็กน้อยคาคาชิจุดนี้เหมาะกับคุชินะมากและเด็กอีกคนที่ชื่อมาเตไคก็ดูจะเหมาะมากสรุปแล้วให้เริ่มด้วยการขอให้คาคาชิมาทานอาหารเย็นที่บ้านทุกวัน บางครั้งคุชินะก็ออกไปว่ากันว่าเขาไปที่ชั้นบาเรียเพื่อช่วยปรับปรุงบาเรียโคโนฮะหรืออะไรทำนองนั้นและเขาจะขอให้ซารูบิบิวาโกะหรือเทียนจิดูแลนารูโตะนารูโตะเข้าใจจุดนี้เมื่อพูดถึงเรื่องต่างๆเช่นการร่ายมนต์และแมวน้ำคุชินะนั้นแข็งแกร่งที่สุดในโคโนฮะไม่ว่าจะเป็นหมอนินจาซารุโตบิฮิเซนผู้ซึ่งอ้างว่าเชี่ยวชาญในวิชานินจาของโคโนฮะทั้งหมดหรือเขาโกรธชิมุระดันโซผู้ปิดผนึกสะพานครึ่งหนึ่งต้องหลบเลี่ยง นารูโตะไม่มีความไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบันของเขาท้ายที่สุดเขาเป็นเพียงปลาเค็มในชีวิตที่แล้วเขาแค่อยากมีงานทำธรรมดาหลังเรียนจบและใช้ชีวิตอย่างธรรมดาตอนนี้ฉันยังเด็กฉันไม่กังวลเกี่ยวกับการกินหรือดื่มแต่ฉันก็รู้สึกเบื่อบ้างเป็นบางครั้ง เป็นเวลา1 เดือนนารูโตะก็พยายามดูว่าเขาจะได้พบกับเก้าหางหรือไม่แต่เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จบางทีผนึกก็แรงเกินไปตอนนี้ความปรารถนาเดียวของนารูโตะคือเติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่งขึ้นเขาขาดความรู้สึกปลอดภัยในโลกนี้จริงๆ วันที่สงบสุขผ่านไปเช่นนี้บรรยากาศที่บ้านก็อบอุ่นและสวยงามทุกวัน